สวัสดีครับสุดหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อโชกุนครับ
ชื่อแอสตันครับ
ทำไมเราต้องไปมองหน้าเขาแล้วตอนตอบอะอ่า
เออ
วันนี้มาทำอะไรที่สยาม
กินข้าวกินข้าว
เดินเล่นซื้อของกับเพื่อนครับ
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหน
นี่ไงครับ
ว่าไงเพื่อน
เราสองคนนี่เป็นนักแสดงใช่ไหม
ใช่ครับเป็นนักแสดง
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงเลือกเข้าวงการบันเทิง
ชอบด้านนี้ครับได้ถ่ายทอดความรู้สึกผ่านตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบถ่ายทอดความรู้สึกผ่านตัวละครคนไหนที่สุด
ตัวที่เล่นล่าสุดครับฮะ
ทำไมชอบอันล่าสุด
เพราะว่าชอบไงชอบมันก็ไม่ต้องมีเหตุผลหรอกชอบก็คือชอบครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่แอสตันอะทำไมถึงแบบว่าเลือกที่จะเข้าวงการบันเทิง
รู้สึกเหมือนชอบแสดงชอบเต้นร้องเพลงอะไรอย่างนี้
มีชอบอะไรอีกไหม
พอละพอละไม่ไม่ชชอบ
เราเคยกินโปโกโร่ไหม
เคย
อ๋อเป็นไงเป็นไงมันต้องเห็นภาพต้องเห็นภาพวันนี้พี่มีขนมมาให้ด้วยอ่ะให้สองคนเอาไว้กินนะครับ
เคยเคย เคยเห็นเคยเห็น โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายครับฝากผลงานหน่อยที่เราสองคนเล่น
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ Boy in Love
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
รักใสๆแบบ Puppy Love ครับในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่รักแบบวัย
วัยรุ่นวัยรุ่นในโรงเรียน
ใช่ใช่
รุ่น
สุดท้ายจริงๆละเปิดวาร์ปให้พี่หน่อย
C H O K U N Z แล้วก็ underscore J K Z ครับ
A S T O N จุด L V underscore ครับ